ถามแล้วบ้างไหม
อันยินยินยอมบ่คะยินยอม
ค่ะ
โอ้ยตบมือนะคะตบมือนะคะ บ่บ่แม่นว่าแต่ขึ้นสแลนแล้วสามเดือนลื้อลื้อบ่ไทยเด้อค่ะ
จิลือเฮ็ดหนังว่ามีแนวปลูกจ้ะ
อุ้ยสุดยอดเลยค่ะ
อยู่สิบปีแล้ว
แต่มาอยู่นี่แต่ว่าสองสองพันร้อยสิบเก้า
โอ้
มาบุกมาบุก
เป็นคนเก่าคนแก่ค่ะยังแต่สิตาย
อยู่จะคนเนี่ยเขาอยู่จะคนสองมีลูกปะ
มีจ้ามีมีลูกสาวลูกเขยกับหลาน
โอเค
สรุปว่าเอาหมูนี้เนาะเดี๋ยวค่อยไปล่างหนังสือเนาะพอฝากประกาศอำเภอนะ ประกาศอำเภอวันก็อยู่ในพื้นที่
ผมก็จะยินยอมให้ใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมนี่แหละแต่ว่าไม่ได้ยินยอมให้อันอื่นหรอกให้ใช้ประโยชน์เฉยๆครับ
จ้าไม่เป็นไร อันนี้ก็บ่ได้ใส่ประโยชน์หนังนอกจากปลูกผักเสร็จแล้วก็ยุ่งเสร็จแล้ว
เป็น ที่
หน้านั้นก็ปลูกผักหน้าหนาวอย่างเดียว
เพราะที่กิ่งกับของเฮามันบ่ มองปลูกซาร่านี่ของเฮามันบ่
ครับ
แบ่งเพิ่นแบ่งกันกันสองเจ้า อันผู้นั้นก็บริจาคผู้นี้ก็บริจาค
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ สุดยอดเลยค่ะคุณแม่
ว่าเมื่อเปิดโครงการจะให้ผู้ว่ามาหา
นี่
มันมีงบให้เก้าคนนึงนี่เนี่ยเฮ็ดเองค่าแรงได้ เบิดเซ็ตแล้วค่าแรง
ได้ผู้ละสองพันตัว
บ่ได้ถึงพันแต่
บ่บ่ได้ฮอดพันมันสิบกว่าคนพุ่นเนาะ
พันหยังนี่
เออเพราะว่าเป็นผู้เฮ็ดเป็นผู้สร้างบ้อมเป็นสร้างบ้อม
สร้างออกสร้าง ปูอัน
พอเตี้ยจะ
เทหินเททรายแม่นเบิด
ต้นเดือน ต้นเดือนหน้าเลย
ผมก็คิดว่าเอาต้นเดือนมิถุนาเลย
ต้นเดือนมิถุนาครับ
หรืออบรมเลย ผมมาที่เอาจากช่วงต้นเดือนเลย ต้นเดือนมิถุนาผมเริ่มโครงการเลย
เขามีเงินมาให้เก้าพัน
เก้าหมื่น
โอ้เก้าหมื่น
อันเขาแล้วอยากเล่าปีนทองจักหน่อยเด้อค่ะ
ได้เลยหลังนี่
เออได้เลยขอจะเฮ็ด
ต้องจูนอยู่เรื่อยจูนอยู่เรื่อยอันเนี้ยต้องจูน
ต่อไปต่อไปผมจะให้พอสุตลักษณ์นะสุตลักษณ์ก็ไปการอำเภอลงมาประสานงานผู้ใดประสานงานเป็นหลักนะครับกับผู้ใหญ่กับผู้ซอย
ค่ะ
ผู้ซอยครับ
นี่ผู้ซอยนะอันนั้นผู้ใหญ่นะ
ผู้ใหญ่ กับผู้เจ้าของที่โอ้ไม่เจ้าของที่พี่
เจ้าของที่
อย่าอย่าจะซี้ผิดนะคะ อย่าซี้ผิดนะคะ
ผู้ช่วยเมีย
ก็ที่ได้เขียนหนังสือไว้คร่าวๆนะแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ก็จะมาซอยพัฒนาอยู่นี่เดี๋ยวผมจะเชิญผู้ว่ามาผมจะพยายามล็อกให้มือที่ผู้ว่าว่าง แล้วมานี่แล้วเขาก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันเป็นอยู่
ให้บ้านนี่กันเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดน้ำเบิด
เพิ่นเฮ็ดน้ำดีอยู่
ที่หันเพิ่นก็ดึงคนไปเฮ็ดดีเด้ที่เราเป็นหัวหน้าเดี๋ยวเราเมีย
เราเมียเราเมีย
มา
เมียแลน
เฮ็ดอาจารย์รุ่น
ตอนเพิ่นเป็นประธาน
ประธาน
นี่ละมันเป็นอันประธานนี่ละ
อายุเราหลายขึ้นเราเมื่อยเรา
วันนี้ก็เขาก็ต้องมาตั้งกลุ่มกันใหม่เนาะ
จ้าเราเรามันเบิดอายุเราเราเราบ่ไปต่ออีก เป็นกลุ่มมากเพิ่นก็ได้รถไถเด้ก็เป็นกลุ่มจากเกษตรอินทรีย์แล้วเพิ่น
มียังมีรถไถใส่อยู่
อ๋อมีรถไถใส่เนาะครับเนาะ
โตโยต้าเพิ่นเอารถไถมาให้ใช้
ก็ดีครับดีดีดี
จ้าเพิ่นก็พากันไปเฮ็ดนาอยู่ให้ต้องได้ใช้
มัน
สิเอาไปใช้ประโยชน์ในกลุ่ม
มันมันเราเมื่อยย้อนพาเราไปเห็นหน้าบ่บัดนี้
จัก ก็ว่าจังซั่นล่ะว่า
บ่เอาเด้อพัฒนาการจังหวัดมาบ่เห็นหน้านำเด้
ว่าโอ้ยเฮ็ดเฮ็ดปีนี้ข้อยก็เศร้าดอกยายข้อยบ่ไหวว่าซั่น
โอ้ยยังนี่เดี๋ยวกูดิดเขามาซอย แต่ว่าต้องถามผู้บังคับบัญชาเรานำคือกันบ่
เพิ่นพากันไปเฮ็ด คือกันคือกัน
โอ้ตอดเงาแล้วครับผลคือกันว่าท่าน
คือกัน
เอาคือประมาณ
เฮ็ดเฮ็ดหยังลงกะสร้างคัน
ถามว่าผู้ใดเป็นวิทยากรมาแต่ละงวกปั๊บมันไปข้างหลังเลยไป
คันยัง แม่จะปลูกต้นไม้เจ้ามาเบิ่งเดี๋ยวนี้คันบ่เบิ่งกูขี้ข้านง่ายหรอก
นี่นี่ อนาคตวิทยากรน่ะกิตติมศักดิ์ค่ะนี่ อนาคตเลยนะนี่
คันคันปลูกลงแล้วคันบ่
เห็นไหม
เป็นงานจักสาน
คันบ่ถือใจก็สั่งง่ายไปปลูกมาใหม่
ขาย พวก
เออ
คือเก่า
ฉลอมของขวัญ
บ่
เออ
กระติบเขา
ต้องง่ายเดี๋ยวนี้บ่ง่ายเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้
พูดม่วงเนี่ย
ย่างหลายบ่
ต้องเอาไปปลูก
พูดม่วง
แล้วบ่
ครับสีม่วง
ดอกคูณสีม่วงค่ะ
ครับ
แม่น
เออ
นี่จะเป็นวิทยากรคู่กรจะเป็นวิทยากรคู่คอเด้วันนี้ไม่ได้นั่น
ต่อต่อไปก็จะเป็นกอแล้วค่ะ
นี่ครับ
อันนี้เป็นของฮัทนี่ก็เป็น
เนี่ย
สีม่วง
วิทยากร
เออ
เพิ่นเนี่ย
ฟังวิทยากรฟังคู่
เออ
ครับ
เฮ็ดวัด
เอาว่ามันแปลกคันสิ่งใดก็สร้างว่าแต่มันแปลกก็
โอ้ดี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 ครับ
โอ
อยากได้รถ
้คูณม่วงวันนี้
เนี่ยบอกครับ งามเลยว่ะ
พ่อไปเอามาจากไหนนี่ต้นนี่
ซื้อจ้าซื้ออยู่ตลาดนัด
ชื่อครับ
คูณม่วงวันนี้
ครับ
จ้าดอกมันสีม่วง อันไหนก็สร้างว่าแต่มันแปลกๆอยากได้รถแพงก็สร้าง
นั่นเห็นบอวิธีคิด นี่คือมันชนะไปตั้งแต่
ให้มัน
เอ
วิธีคิดเป็นนี่แม่
บ่ ให้มันบ่คือบ้านเพิ่นแหม
อ
อ่าผมว่าชนะไปตั้งแต่วิธีคิดไปนี่เนี่ย
อันใดสิ่งใดที่บ่เฮ็ดคือบ้านเพิ่นน่ะ มัก
จังสี่นะแม่อยากให้มีคือเจ้าที่จะได้มีกำลังใจลงมาให้งาน
บ่เป็นจังซี่จังไดจ้า
เอ๊ะ
ครับ มันบรรยากาศมันต่างกันอยู่
<laughs>
บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้
บรรยากาศต่างกันอยู่บรรยากาศต่างกันอยู่